How much? I don't know. Maybe, maybe not. My suit. Oh, how you my kin, too. I love your knife, yeah? Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. <laughs> yes, yes, it's okay. It's okay. tiga sembilan ribu sembilan ribu tiga orang ini yeah. bentar bentar kita oke okay. sampai jam pinter nih pak jam lima ibu eh. oh ibu terus <laughs> ibu nggak apa-apa ya sama oke sembilan ribu kita this one for memory. Ah <laughs> yes. Kalau tempat aja maybe. Apa dia Ah, uh, from Thailand. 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 Uh, <laughs> hello. Yeah, yeah. Uh, this. It's a good day. terima kasih. Thank, thank you, thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. But, โอเคโอเคโอเคเขาจะขายดอกไม้ครับแต่ว่าเราอะไม่ได้ซื้อเราไม่รู้ไปวางยังไงตอนนี้ซื้อตั๋วเรียบร้อยเขาก็ไม่ได้เช็คตั๋วนะครับตั๋วนี่เอาไว้เป็นแบบว่าเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกเท่านั้นนกอีดเนื้อทริงนกอี๊ดอ๋อน่าจะติดุงกัโนกฟิ a นเี่น้ e a องถอนข o าล there, there, there. Oh, there. Okay. เนี่ยครับเขาบอกว่าถ้าเจอป้ายอย่างงี้ครับต้องถอดรองเท้านะครับ อ๋อนี่ไงแซนเดลนี่คือผังเมืองครับเหมือนผังเมืองเก่าคือเขาเขาทำออกมาแบบว่าเพื่อที่จะเป็นแบบจุดสัญ,ญลักษณ์ที่ล,ลึก The first president of Indonesia. อ h oh, first president อิ <First. S 1> in Indonesia เนี่ยเมื่อเรื Sukarno Sukarno yes. Oh, Fatma. Oh ah, Fatma. This is his, oh, wife. his wife. Become the hotel name. Ah, become to hotel name, Fatma. Oh, I see. hati-hati, jalannya lurus ya. Dia. เป็นที่ที่เหมือนแบบเป็นวัดแล้วก็รวบรวมกลุ่มคนที่เสียชีวิตที่มีความสำคัญแล้วก็ทำพิธีกรรมซึ่งซึ่งเขาก็เป็นการฝังทั้งหมดนะครับไม่ได้มีการเผาจึง เราจะเห็นหลุมศพเมื่อสักครู่นี้มันจะมีลักษณะคล้คลายอย่างกับแบบมีพื้นที่เท่ากับมนุษย์นะครับอันนี้เป็นที่อะไรสักอย่างที่หอประชุมนะแล้วก็เหมือนเขาก็ ให้ทุกคนมาได้แล้วก็เป็นที่ที่เก็บเรียกว่าศพของประธานคนแรกของอินโดนีเซียครับเหมือนแบบว่าเป็นที่ละลึก อ๋อเขาแบบว่าทำไว้เพื่อแบบว่าเพื่อไว้อะไรกับประธาน k h เ n i s สุ h คน i the family offamily of บุ่งาโนม่ใช่ The p a r e a n d t h e t h a i a n d o h this oh this is his mothermotheroh father and motherthis is the n ุหงาโน the b o r n inside Yes. Mm -hmm. Oh. And also the pathway here. Oh. Ini foto-foto. That is so you can see. Yes. The stone. The stone. Ada sepungkarno proklamator kemarin. Ah. I mean, the proklamator, the woman who said the uh, make uh, this country independent first time. Ah. Itu adalah. Oh. ร p u พับ c ิดเอาอิโดนีเซียเขาก็แบบว่าเอาในส่วนของอัฐิที่ครอบครัวได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับมารวมกันครับดูแบบว่าคือคือผมมายืนเนี่ยขนลุกเลยนะครับแล้วด้านบนเนี่ยครับเขาแกะสลัก นี่ทำมาจากไม้ไม้จริงๆเลยนะครับไม้ไม้จริงเลยครับสวยมากครับนี่ครับมีคนอินโดนีเซียครับเข้ามาเพื่อสักการะผู้นำที่เป็นประธานคนแรกของอินโดนีเซียที่พยายามผลักดันให้มีความเป็นอิสระจากประเทศมหาอำนาจครับ คือผมต้องขอโทษจริงๆผมอาจจะไม่ได้รู้ประวัติในเรื่องของอินโดนีเซียมากนักนะครับแต่ว่าเป็นที่ที่หนึ่งที่คนอินโดนีเซียเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะเก็บความทรงจำนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งหนงที่เรียกว่าเหมือนเหมือนวัดก็ได้นะครับเพราะว่าเขาก็ทําพิธีกรรมคือผมก็เรียกไม่ถูกก็คือเขาทำาพิธีกรรมแล้วเขาก็ฝังศพไปอยู่ด้านนอก ก็คือเหมือนวัดไทยวัดไทยก็คือทําพิธีกรรมแล้วก็ไปเผาด้านนอกแต่ตรงนี้เขาทําพิธีกรรมแล้วก็ไปฝังด้านนอกส่วนคนที่เป็นอ่าประธานก็เรียกว่าถูกให้เกียรติแล้วก็เป็นบุคคลสําคัญที่ดูสิครับว่าคนในประเทศเท้านี่ผมยืนอยู่เนี่ยคือ รู้สึกประทับใจมากๆตรงที่ว่าเขาปลูกฝังให้คนแต่ละคนนัเนี่ยเคารพคนที่เป็นผู้ปกครองประเทศครับแล้วก็สามารถทําให้อินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศอุตสาหกรรมเป็นประเทศที่ท,ทรงอํานาจมีเศรษฐกิจที่ดีมีประชาชนที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับเพราะว่าก็เป็นเมืองมุสลิมด้วยก็เลยกลายเป็นพื้นที่หนึ่งที่น่าประทับใจมากๆประทับใจจ,ยยจริงๆครับนีเขานั่งอยู่นานมาก คนยังนั่งไม่เสร็จนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นการไว้อะไรแต่เขาก็มีการพูดบทสวดสําคัญสาคัญนะครับส่วนด้านนอกเนี่ยคนก็มาพักผ่อนกันปกติครับนี่ครับอันนี้น่าจะคอยคิวมานั่งนะครับก็เป็นภาพบรรยากาศของออินโดนีเซียนะครับที่พยายามให้ความสําคัญกับคนที่สร้างประเทศนะครับแล้วก็ทําให้ประเทศอินโดนีเซียเนี่ย เป็นประเทศที่ท,ทรงศักยภาพมาจนถึงณปัจจุบันครับครับตรงนี้ก็จะเป็นสวนแล้วก็มีพวกซิวเนียขายครับของซูคาโนก็จะเป็น,เป,นเป็นรูปโอเคอโซลลอด

เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับเหมือนเป็นที่ที่ทุกคนก็อยากที่จะมาแล้วก็มีประสบการณ์ทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ได้มาเห็นหลุมศพวัฒนธรรมแล้วก็การจัดการกับ ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับว่ามีการฝัง,บบงที่ไหนอยู่อย่างไรมีเสื้อผ้าอยู่เยอะมากๆครับคอนข้างาเป็นเหมือนตลาดใหญ่ๆเลยครับเนี่ย นี่เดิน,นเดินมานี่คือเยอะมาก A lot of shop นี่ครับเขาก็ชวนให้ซื้อเองินเราไปซื้อไอ้ของแพงจาก,ากผู้ที่ผลิตแบบว่าทํำด้วยมือมาแล้วนะครับก็เลยอันนี้น่าจะแบบว่าสั่งทํำอาจจะมาจากจีนก็ได้ บาโอ, <Bing ham. S 1> อ้ยยาวมาก um. long way yes This is the promotion u กด promotion นะครับอยากคัมเดย์รสกาแฟ have to coffee sukanoe yes ใกล้จะเดินทางออก it's promotion ยังมีร้านขายอยู่เลยครับแต่คนก็มาเรื่อยๆนะครับอร้านเยอะมากเหมือนร้านเขาก็ยังรู้อยู่ว่าคนเมื่อสักครู่นี้ก็ยังมีอยู่เพราะมันออกทางเดียวซึ่งเวลาออกก็ต้องเดินผ่านทางนี้<ๆ>เขาก็เลยแบบว่ายัางไม่ไม่ปิดสีทั้งหมดครับขอบเสื้อผ้าของฝากหมดแล้วก็มาขนมนะครับ ของทอดหนังอันนี้คือหนังวัวครับแน่โอเคกรุบกรุบ yes size size S S size S แล้วก็มีของใช้ของขายอีกครั้งอันนี้เหมือนบาหลีครับ

โตเปียโตเปีย,ยวัได้าชิมนสองแ็กแผ็อ๋อสองกโตเฟียฮ่าฮ n าฮ่ s ฮ <c oughs> <laughs> ่าฮ่ายาเส้นอังกฤษอ๋อ <think> so ชื่อว่าเด็กด้วยสิกาโนโอ้สโลงสโลงเว้ยอาหารก็เยอะครับขนม Jadi, <laughs> yes, ah, as I told you, ah. yes, ini Oh. yang ah, mana This one. Ya. Stafford. Ah, it's already done. Yang mana kaosnya? Monggo, apa dulu.

เขามีขายเยอะอยู่เหมือนกันครับเหมือนก็นแบบที่นี่เขาก็ชอบกินพวกขนมหวานแต่ว่าแบรนด์พวกลูกอมอ่ะจะแบบไม่ได้แบบเป็นแบ,บรนด์ที่มาจากแบบผู้ผลิตจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นโฮมเมดครับส่วนใหญ่จะเป็นโฮมเมดเกือบทั้งหมดเลยครับแบบไม่ได้มาจากแบ,บรนด์แบบพวกบริษัทใหญ่ๆ เหมือนแบบอยากกินฮอนอย่างเงี้ยไม่น่ามีที่นี้น่าะจะเป็นแบบว่าแบรนด์ของ,งของคนพื้นท,นที่จะเป็นส่วนใหญ่มีผลไม้มีแบบการุับตรงนี้ห้าพันการุับตรงนี้แบบก,ก็ก,กันตัง้งห้าพันโอ้โหโซอร์เบียสีมันเหรอ

มีสับป,ปะรดแบบว่าเขาจะเป็นลูกเล็กๆครับที่บ้านเราก็น่าจะแบบว่าผู้แลหรือเปล่าคือแบบลูกเขาถ้าเทียบกับกำปั้นมือผมก็ลูกพอๆกับกำปั้นได้ครับเขาก็จะแบบมัดแบบหลายๆลูกรวมกันนี่ครับขายอยู่เยอะมากครับเขาขายแบบเยอะมากๆ มไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นสับปะรดที่ผมก็เห็นขายอยู่ข้างทางนะครับแต่เขาอาจจะแบบไม่ได้จัดสวยแล้วไม่ได้หยิบง่ายแบบนี้ครับที่นี่ก็น่าจะเป็นพื้นที่ที่ปลูกได้แต่ใครมาผมบอกเลยว่าอันนี้อร่อยมากคือหนังวัวกรอบคือคือกรอบแบบกรอบจริงแล้วก็รู้สึกมีความหอมของของหนังวัวครับ แบบนี้ครับเนี่ยผมลองที่ร้านอาหารหนึ่งใช้ได้เลยครับ Yes o อ a y มีซื้อขนมเล็กๆน้อยๆครับคือตลาดคอม Oh, from fruit? Yes. Become like... Homemade? Yes, homemade. Of course, it is homemade. Thank you. okay. I really a แต่ไม่รู้จะไฟยังไงครับเขาทำมาจากไม้ครับผมว่ามันไม่ได้หายง่ายั้น yes คือเขาเขาใจทำอะครับคือเขาทำมาจากไม้แบบไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ100%บูทอแบบว่าเป็นเศษไม้แบบไม้แบบไม่ได้ดีมากครับแต่ว่าเขาออกแบบมาได้สวยมาก สัปะรดเยอะมากอ๋อนี่มะเฟืองครับมะเฟืองใหญ่มากงั้นตอนนี้เป็นเันาไรบาท่น0 0น10,000บาท1 0 0 1 1 1บ10,000บ ร้านอยู่ข้างนอกอยู่ครับแต่เดี๋ยวเราต้องเดินถนนนียกลับไปทั้งหมดเพื่อที่จะกลับไปที่ที่จอดรถครับซึ่งแต่กียถ้าเราขับมาเนี่ยก็คงขับไม่ได้เพราะว่าถ้าเราขับรถเข้ามาลึกขนาดนี้ยังไงก็ตันตรงนี้แล้วก็ไม่มีที่จอดเขาไม่ให้จอดเขาคือพื้นที่หนึ่งที่ผู้นำ ได้ถูกจารึกไว้โดยเป็นหลุมศพแล้วก็ยังสามารถแบบว่าสร้างเศรษฐกิจให้กับคนอินโดนีเซียได้ด้วยนะครับเพราะว่า,าแกก็เป็นหนึ่งประวัติศาสตร์ที่ทำให้ประชาชนคนอินโดนีเซียจดจำครับไม่น่าเชื่อว่าของเล่นที่ทำด้วยไม้อ่ะปัจจุบันนี้มันยังมีอย,อยู่คือเขาทำงานออกมาดีมากเลยนะครับ คือที่เป็นรถเนี่ยคือผมรู้สึกว่าคืออยากซื้อไปมากแต่มันแบบมันคันใหญ่มากมันทํามาจากไม้อะผมว่าแบบมันเป็นอะไรที่ <c oughs> ที่หายากพอสมควร Yes Ask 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 me What is the a s as a What This is the name of the วิกานจริงเหีียมันเหมือนเป็นลอดช่องครับลอดช่องแล้วก็ใส่ใส่ีดิฟลอนโอ้ thank you โอ้น้ำตาลน้ำตาลแบบเชื่อมครับแบบว่าหอมมาก อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นกะทิใส่น้ําแข็งไว้ครับสําหรับใครมาก็แบบว่ามีน้ําแข็งส่วนโอ้ oh, thank you เขาทำแบบว่าบิ่มได้ซิด e ด e โอเคโอตรงนี้ยังเป็นที่ที่อ่ายังเป็นที่ฝังหลุมศพอยู่ <Yeah. S 1> คือรอบรอบนี้ทั้งหมดเลยครับ เขาใช้เป็นที่แบบว่าเหมือนเหมือนที่ฝังหลุมศพพิธีกรรมก็เหมือนวัดนะครับแต่ว่าเขาจะมีอยู่โอเคอีสโอเคอีสโอเคเหมือนเป็นวัดที่แบบว่าก็พยายามนำเสนอให้เห็นว่ามีประวัติศาสตร์แล้วก็ทุกคนก็สามารถมาชมได้แล้วก็ยังเป็นพื้นที่ที่รวมคนโอเค a n k you thank you รวมคนที่ต้องการศึกษาหรือต้องการที่จะเคารพในส่วนของผู้นำที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานก็สามารถมาได้ครับเดี๋ยวผมจะลอง <need S 1> ดื่มอันนี้นะครับอ๋ออ oh. oh, yes, ๋อทูมิ I r กอร์ชูเก me ์ r y I'm g o อ๋อเ o l l ม่ไท e ก็คือ this m e x t u r e the sugar which we mix ป็นที่นี่เขาจะกินอะไรหวานไปหมดนะครับ t h i family tandoor ah. made by uh, made by f l o w f l o w yes with the color c r oh. this is natural color อ t h i ท k from mm. plant some plant โอเค just try it โอเค thank you <laughs> หวานมาก sweet nice oh so fresh <Yes. S 2> hmm. คือเขาเจะออกรสชาติหวาน <ula> แล้วก็หอมหอมน้ำตาลน้ำตาลน่าจะเป็นน้ำตาลมะพรา้า เดือดชูการ m เด็ดม o m c o โคโค t right yes but this this is a red sugar red sugar from coconut I think yes coconut yes b u t not really not really okay ก็เป็นเป็นที่ที <k <k ่แบบพยายามเอาของที <k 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 ่เป็นวัฒนธรรมเขาก็มาขายด้วยนะครับแล้วทุกคนก็สามารถดื่มได้จริงๆมันก็มีแบบว่าแบบชามีของขายอะไรวะอันนี้คือไทยที แต่ว <laughs> ันนี้ไทยทีไทยทีที่ไทยทีก็เป็นที่ที่แบบว่าคนเขาก็มากันนะครับก็อร่อยมากครับมาก็แนะนำให้มาดื่ม how can I <not> sure. call <oughs> this? Estward Estward yes สแปลว่าไอสดาวดดาวดดาวดนะครับก็เป็นเมนูเทนดอร์เทนดองเทนดอร์ mm hmm. ก็เป็นแบบเขาก็เรียกตามพื้นที่อ่ะครับแต่อร่อยมากก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ